ส่องสินสอดกองโตเสี่ยคนดังทุ่มสู่ขอนางร้ายหน้าสวย อลังการสมฐานะสุดๆ ปลูกต้นรักจนสุกงอมในที่สุดนักแสดงสาว พราวฟ้าการัญชิดาก็มีหนุ่มมาจับจองแล้วเรียบร้อย ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์โปรโมเตอร์มวยและเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดีนั่นเอง หลังทั้งคู่กับหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า ทั้งคู่ได้ถือฤกษ์ดีควงกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีครอบครัวและคนสนิทมาร่วมยินดีและเป็นสักขีพยานรักอย่างมากมาย งานนี้เจ้าสาวพราวการัญชิดามาในชุดเจ้าสาวสองลุคสองสไตล์ ในส่วนพีแต้มั่นสวมแหวนมาในชุดไทยจักรีประยุกต์สีงาช้าง ที่มีดีเทลงานปักสุดประณีตดูสวยเรียบหรูไร้ที่ติ และอีกลุคเป็นชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ดูสวยหรูอลังการพร้อมแอบซ่อนความแซ่บไว้เบาๆ